เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดรวมทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง หลายท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรกครูโด่งบอกได้เลยนะครับเรา ไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมายครูโด่งก็อาศัยทุกวันนี้ก็ยังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งขอ อนุญาต ใช้คำว่ารับซื้อก็ได้สำหรับเหรียญนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยดูเพียงแค่พศ ครูโด่งรับซื้อตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนถึง สองหมื่น บาทแต่ถ้าเกิด สองหมื่น บาทนี้อาจจะต้องขอให้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี หน่อยนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลครูโด่งเคยประกาศรับซื้อเหรียญนี้ไปอยู่หนถึงสองหนนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทจนปรับราคาขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครมีนะครับหรือว่าใครเห็น คลิปนี้แล้วมีโอกาสได้ดูนะครับลองลองเข้ามาดูครูโด่งยืนยันนะครับประกาศจริงเรารับซื้อจริงแน่นอนไม่มีอะไรมากดูเพียงแค่พศเท่านั้นถ้าเกิดใครมีก็สามารถดูข้อมูลด้านบนนะครับข้อมูลติดต่อมาที่โด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า เป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ ลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงจะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นเหรียญถามว่าหายากไหมหายากมากแต่ก็ยังเชื่อว่ามียังพบหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญพศนี้มีราคาสูง ครูโด่งก็ยังยืนยันถ้ามีครูโด่งรับซื้อแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับจำนวนการผลิต หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเอง นี่ครับผมในหนังสือก็ ประเมินเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แต่ว่าครูโด่งรับซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท แต่ สองหมื่น บาทนี้สภาพต้องเป็น ยู เอ็น ซี นะ ก็ลองลองดูนะครับ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องดูอะไรมากเลย เพียงแค่พศนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครูโด่งรับซื้อซื้อจริงแน่นอน นี่ครับผม ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ได้แน่นอนนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ใครที่มีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วไป ทำเนี่ย ทำตัวนี้ให้เป็นเลขศูนย์ อย่านะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่าเรามองออก ครูโด่งมองออกนะครับ ครูโด่งเป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์เนี่ย ครูโด่งมองออก เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงนะครับ ตรงเนี้ย นะครับ สามศูนย์ ก็คือ สามศูนย์ ก็ลองลองดูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีแล้วมีเหรียญเก็บเอาไว้เยอะก็ลองลองดูนะ เผื่อเจอ สามศูนย์ โอ้โห นี่ฟุกเลยหลักหมื่นแน่นอน ขายใครไม่ได้ติดต่อครูโด่งมา คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within.